I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.
โอเคนะครับ รอบสองนะครับ สายล่างเรามากันที่สายล่างนะครับ ระหว่างน้องโอ๊ต Ayama นะครับ เจอกับน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ของเราน้องแบงค์นะครับ โดยที่อ่าน้องแบงค์เริ่มก่อนครับผมเริ่มได้เลย
ครับเป็นไคเงโร่ครับเชิญเลย
ผมเป็นคาฟอร์ครับ เอ่อไลท์เป็นเบลาคิออครับ จนหนึ่งออกจากตัวเริ่ม เปิดท็อปห้าไปหาเกสาม
ครับเชิญเลย
เอาเรวอนขึ้นมือครับ
โอเคครับ เจอเด็กเดิม
เรวอนก็เทีย
ก็ทิ้งมือไป ผ่านเธอครับ
เริ่มเป็นจบการหนึ่งใบครับ มาแล้ว ไลท์ครับตัวเริ่มตัวหนึ่งได้ควิกชิลครับ ปึ๊บควิกชิล คอเป็น อืม อืม คอครับ หมื่นหกแวนการ์ดครับ
โอกาสครับ
ได้ครับผมเป็นฮิวครับพลังแวนหนึ่งแดมครับ
เริ่มอีกเกสองครับ
ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่ง ก็เป็นกระแรงครับ ลงนิโคลอนครับ สกิลครับท็อปเจ็ดหาอากรขึ้น สี่
ได้ครับเชิญเลย
ไม่เจอ แต่พลังเพิ่มขึ้นสามพัน เก้าพันแวนครับ
เข้าเลยครับ
ได้ครับ อัพก่อน
หนึ่งแดมครับ ไม่มีทิกเกอร์ครับเดย์ครับ
มือหนึ่งตีครับ
หมื่นห้าครับ
ผ่านเธอครับ
สแตนครับจบการหนึ่งใบ ไลท์ครับ อืมตรงนี้ไม่มีเทคอะไร อ่ะคอครับสกิลลงสนามครับสองห้าหาสาม ไม่เจอ ขึ้นต่อจุ๊บจุ๊บคนนี้บอกว่าถ้าผมมีเรียกการมากกว่าฝ่ายตรงข้ามครับบวกห้าพัน แบทเทิลครับ อ่าหมื่นสามที่แวนการ์ดครับ
ห้าพันครับ
หมื่นแปดที่แวนการ์ดครับ
เข้าครับ
ได้เช็คครับ เป็นดีดีคอร์ส
โอ้มาแล้ว
สมิธ รอทิกเกอร์ครับจน
ผ่านเลยครับ
ตันจัว เดี๋ยวเป็นเรวอนครับ
ครับเชิญเลย
แม็กเซล ตัวนี้ ลงครับ skill ครับ top เจ็ดใบ
ครับ อ่ามันกอส
เอาขึ้นมือครับ
ครับผม
บวกสามพัน ลงครับแล้วก็
โอ้ เออเอ
skill ครับ เลขครับ ลบห้าพันครับ
ครับผม
โอเค ตีครับมือสี่ครับตีครั้งแรกบัตหนึ่งลุกขึ้นมา
ไม่กาดครับหนึ่ง dam ไม่มี trigger ครับ
ตัวนี้มี skill ถ้า van พลังต่างจากปกติจะตีจากแถวหลังได้ครับไปพันตี van ครับ
สิบเอ็ดสิบสี่หนึ่ง dam ครับ ไม่มี trigger ครับ
อืม มือหนึ่งครับ
ไม่ตอบ หมื่นหนึ่งให้หมื่นครับให้ให้หมื่นห้าครับ
แล้วตีครับเห็นเลขสี่ใบบวกห้าพันมือสี่ครับ
ให้สองหมื่นครับ
มือสี่ตีอีกรอบครับ
ตอนนั้นเมื่อกี่ใบครับ
มือสี่ครับ
อืม ให้หมื่นครับ
เรวันตีครับ skill ครับ เอ่อเห็นเลสห้าใบบวกหมื่นห้าบวกได้แล้วก็ skill กระเรียครับปาด ลุก
เข้าเลยครับ
สามใบครับได้แรกเกรดหนึ่งครับ เกรดสองครับ เกรดหนึ่ง
dam ครับ ไม่มี trigger
มือสี่ตี van ครับ
เข้าเลยครับที่ครับพลังเป็นการ
ผ่าน turn ครับ
stand ครับจบการหนึ่งใบ ride เป็น ดี เอ็น อ่าดีคอร์ครับ แบบสองอ่าช้าไปแล้ว อืม
มาแล้ว The Cross
ตีดีคอร์ ตัวหนึ่งครับ เลือกเป็น Overlord ที่ชื่อต่างจากตัวเองเข้า soul ครับ เลือกเป็น ดี เอ็น ครับ ได้รับชื่อแล้วก็ skill ทั้งหมดของ ดี เอ็น ช้าไปแล้ว โอเค ครึ่งกอง เดียนเข้า soul ชุบ คอดีคอร์ตัว โอเคดีแล้วครับอ่า อืมสองพันหนึ่งสองคีที่ vanguard ครับ
สองหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง ตรงนู้นเท่าไหร่ครับสามหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้ อันนี้ยี่สิบเอ็ดครับสองพันหนึ่งเหมือนกัน
แวนตีสามหนึ่งถูกไหมครับ
มันดีสองหนึ่งครับ
แวนตีสองหนึ่ง สี่สองครับ
เป็นมิดเลย อ่าฮัลโหลครับได้ยินไหม
ครับ การ
โอเค
การเป็นทั้งหมดห้าหมื่นสองครับ
เป็นมิดเลยนะครับเบสไปไกลเลย
ครับ ใช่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 
โอเคครับสองได้เช็คครับ เป็นคีครับ อืม เป็นคีเหรอ พลังแวนคีข้างครับ cycle ครับ ไม่มีอะไร เทค Vanguard ครับ ทิ้งมือสามอ่า เทคของดีเอ็นนะครับที่ก๊อปมา มี Overlord ใน soul ครับ ทิ้งมือสาม van stand บวกหมื่นครับ ได้ลบหนึ่ง แล้วก็คนหลังบอกว่าหลังจบ battle ที่ boost เสร็จครับ แล้วตัวหน้ามา stand มา stand ตาม อันนี้สองหมื่นหนึ่งสองคีให้ van ครับ
สองหมื่นหนึ่ง กะครับ แล้วก็ intercept สองใบ หมื่นห้า
van ตี boost ตีจะเป็นยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดสองคีครับ มีได้หนึ่งครับ
No guard ครับ
ได้ครับ เป็นดีคอร์ครับสองแดมครับ
สอง damage เกียร์สองครับ heal trigger ครับ พลัง van
โอเคครับ skill ของ Overlord อีกอันหนึ่งครับ บอกว่าหลังจบ battle ที่ตีครับ แล้วมือสี่ต่ำกว่าครับ counter blast soul blast ครับ ตัวมันจะ stand ได้ลบอีกหนึ่งครับ ตัวนี้บอกว่าเห็นตัวหน้า stand stand ตามครับ เทคของที่เขาบอกว่า vanguard ที่ฝ่ายไปเกรดสามครับอ่าได้ตัวเองจะไม่มีทางเป็นศูนย์ครับแปลว่าตอนนี้มันจะมีหนึ่งได้ อ่าเป็นสี่หมื่นหนึ่งสองคีมีหนึ่งได้ครับ
จริงๆครับ ทิ้งเกียร์สอง
โอเคได้ครับ draw trigger พลัง van จั่ว ผ่านเลยครับ
โอ้ได้ดอด้วย
แวนจั่วครับ ลงฟอร์วอร์ครับ skill ครับ rest soul blast หนึ่งใบ เปิด top ลง rear guard
ผมก็เป็น deck นี้จริง
ได้ขีด skill ครับ vanguard rest ลบห้าพันครับ
ๆครับผม
งั้นเอา แปดพันตีครับ ตี van
ปล่อยเลยครับตายครับตาย
โอ้
ครับ
ไม่รู้ว่ากลัวพี่จะเป็นล้อเป็นมีมหรือเปล่าเขาชิงตกก่อนแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เดอะคอร์สเรา โอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับน้องแบงค์ผ่านเข้ารอบต่อไป
มีอะไรบ้างล่ะ
deck มันเป็นแบบนี้
บนมือตอนนั้น
deck deck มันเป็นแบบนี้ อ่า
You to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.